พูดถึงปัญหารถติดเนี่ยก็เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่ของทางกรุงเทพมหานครนะครับตำรวจหลายยุคหลายสมัยก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหารถติดครับอย่างล่าสุดครับทางบกจรได้บอกว่ามีนโยบายเป็นถนนทางด่วนนะครับในการที่จะเปิดไฟเขียวให้นานขึ้นในถนนสี่เส้นทางครับ ทางบกจรครับได้บอกว่าได้ทำโครงการเพิ่มสมรรถนะจราจรแก้ไขปัญหารถติดโดยร่วมกับบชน.โดยจะเน้นการปรับลดเวลาไฟแดงและเพิ่มเวลาไฟเขียวให้นานขึ้นครับเพื่อให้รถติดน้อยลงโดยเบื้องต้นได้พิจารณาเส้นทางที่ติดขัดมากที่สุดสี่เส้นทางครับอย่างในช่วงเช้าครับก็จะเน้นเส้นทางในฝั่งขาเข้าได้แก่ถนนพระรามเก้าจากเส้นทางจตุรทิศไปทางแยกพญาไทเลี้ยวซ้ายเข้าสู่แยกราชเทวีครับและจากนั้นก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ประตูน้ำไปทางแยกราชประสงค์ปกติเนี่ยจะใช้เวลาสามสิบนาทีก็จะลดเวลาลงให้เหลือเพียงแค่ห้านาทีครับส่วนอีกเส้นทางหนึ่งก็คือถนนรามคำแหงครับจากแยกลำสาลีมุ่งหน้าไปทางแยกรามคำแหงเข้าสู่ถนนเพชรบุรีผ่านไปทางแยกศูนย์วิจัยเข้าสู่แยกประตูน้ำในช่วงเช้าเนี่ยจะติดขัดมากครับใช้เวลาสี่สิบนาทีก็จะลดเวลาให้เหลือเพียงแค่ยี่สิบนาทีในการเดินทางเส้นทางนี้ครับส่วนในช่วงเวลาเย็นก็จะเน้นเส้นทางฝั่งขาออกครับคุณผู้ชมอย่างเส้นทางราชปารภที่เชื่อมต่อไปทางรามคำแหงจากแยกราชประสงค์ผ่านไปยังแยกประตูน้ำไปทางดินแดงแล้วก็จะเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนพระรามเก้าไปทางรามคำแหงปกติจะใช้เวลาสี่สิบห้านาทีก็ต้องลดเวลาให้เหลือยี่สิบห้านาทีครับส่วนเส้นทางสุดท้ายครับก็คือเส้นทางสุขุมวิทอันนี้ติดหนักสุดๆเลยครับตั้งแต่แยกนานาไปจนถึงแยกบางนาปกติจะใช้เวลาสี่สิบห้านาทีในการเดินทางครับแต่จะลดเวลาให้เหลือสามสิบห้านาทีจริงๆแล้วบนถนนสุขุมวิทเนี่ยที่ติดขัดเนื่องจากรถนั้นจะเลี้ยวเข้าห้างสรรพสินค้าด้วยจึงไม่สามารถที่จะควบคุมเวลาให้เท่ากับถนนเส้นอื่นๆได้นะครับโดยนโยบายนี้ได้ดำเนินการไปเมื่อวานนี้เป็นวันแรกครับและก็จะใช้เวลาในการทดลองนโยบายเป็นเวลาสามเดือนและจะประเมินผลทุกวันเพื่อตรวจสอบประสิทธิภาพของโครงการครับ คุณผู้ชมผ่านเส้นทางที่ผมบอกไปทั้งสี่เส้นทางหรือเปล่าครับถ้าเกิดว่าใช้เวลาน้อยลงใช้เวลาบนถนนกระชับขึ้นเนี่ยสามารถทวิตมาคุยกันได้นะครับที่ boss underscore now twenty-six ทั้งหมดนี้คือ Traffic Live ในช่วงเที่ยงนี้ครับ